ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตกล่าวว่า เคล็ดลับสู่ความสำเร็จสุดยอดในทางธรรม คือจะต้องมีสัจจะอันแน่วแน่ และมีขันติธรรมอันมั่นคง จึงจะฝ่าฟันอุปสรรค บรรลุความสำเร็จได้ อาตมามีกฎอยู่ว่า เช้าตี 5ไม่ว่าฝนจะตก ฟ้าจะร้อง อากาศจะหนาว ต้องตื่นทันที ไม่มีการผัดเวลา แล้วเข้าสรงน้ำ ชำระกายให้สะอาดบริสุทธิ์ แล้วจึงได้สวดมนต์ ปฏิบัติสมถกรรมฐาน1 ชั่วโมง พอ6 โมงเช้าตรงก็ออกบิณฑบาต เพื่อปฏิบัติตามปฏิปทาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฝึกจิตให้ได้ผลต้องตรงต่อเวลา กลับจากบิณฑบาตแล้ว ก็เอาอาหารตั้งไว้ ตักน้ำใส่ตุ่ม เสร็จแล้วฉันอาหารเช้า โดยปกติอาตมาฉันมื้อเดียว เว้นไว้มีกิจนิมนต์ จึงฉัน2 มื้อ 4 โมงเช้าถึงเที่ยง ถ้ามีรายการไปเทศ ก็ไปเทศตามที่นัดไว้ วันไหนไม่ติดเทศ ก็จะปิดประตูกุฏิทันที ไม่ให้ใครเข้าไป ในช่วงเวลานั้นเป็นเวลาศึกษาตำรา เวลาบ่ายโมงจึงออกรับแขก บ่าย 3 โมง ไม่ว่าใครจะมาหาอาตมา ก็จะให้ออกจากกุฏิไปหมด เพราะถึงเวลาปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ฉะนั้น จุดสำคัญจงจำไว้ เราจะปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น ต้องมีสัจจะเพื่อตน โดยไม่เห็นแก่หน้าใคร ถึงเวลาทำสมาธิต้องทำ ไม่มีการผัดผ่อนใดๆทั้งสิ้น หลักการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จะต้องมีสัจจะต่อตนเอง จะต้องไม่คล้อยตามอารมณ์ของมนุษย์ พยายามตัดงานในด้านสังคมออก และไม่นัดหมายใครในเวลาปฏิบัติกรรมฐาน ดังนั้นเมื่อจะเป็นนักปฏิบัติธรรม จำเป็นจะต้องมีกฎเกณฑ์ของเรา เพื่อฝึกจิตให้เข้มแข็ง ทางแห่งความหลุดพ้น เจ้าพระคุณสมเด็จ มักจะกล่าวกับสานุศิษย์ทั้งหลายอยู่เสมอว่า ชีวิตมนุษย์อยู่ได้ไม่ถึง100 ปีก็ต้องตาย และถูกหามเข้าป่าช้า ดังนั้นจึงควรประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีล สมาธิ และปัญญา เพื่อให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ท่านเปรียบเทียบว่า มนุษย์อาบน้ำชำระกายวันละ2 ครั้ง เพื่อกำจัดเหงื่อใคร สิ่งโสโครกที่เกาะร่างกาย แต่ไม่เคยคิดจะชำระจิตให้สะอาด แม้เพียงนาที ด้วยเหตุนี้ทำให้จิตใจของมนุษย์ ยุคปัจจุบันเศร้าหมอง เคร่งเครียด และดุดัน ก่อให้เกิดปัญหาความพิการในสังคม ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน จนกระทั่งเกิดความขัดแย้ง และกลายเป็นสงครามมนุษย์ฆ่ามนุษย์ด้วยกัน แต่งขอให้ท่านได้พิจารณาไต่ตองให้จงดีเถิดว่า ร่างกายของเรานี้ไฉนจึงต้องชำระทุกวัน ทั้งเช้าและเย็น จะขาดเสียไม่ได้ ทั้งที่มันทำความสะอาดอยู่เป็นนิจ แต่ยังมีกลิ่นไม่น่าอภิรมย์ออกมา แม้จะพยายามหาของหอมมาทาทับ ก็ปกปิดกลิ่นนั้นไม่ได้ ใจของเราล่ะ ซึ่งเป็นใหญ่กว่าร่างกาย เป็นผู้สั่งบัญชางานให้กายแท้ๆ มีใครเอาใจใส่ชำระสิ่งสกปรกออกบ้าง ตั้งแต่เล็กจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มันสั่งสมสิ่งไม่ดีไว้มากเพียงใด หรือว่ามองไม่เห็น จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำความสะอาดหรือ กรรมลิขิต เราทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติแล้ว ล้วนแต่มีกรรมผูกพันกันมาทั้งสิ้น ผูกพันในความเป็นมิตรบ้าง เป็นศัตรูบ้าง แต่ละชีวิตก็ย่อมที่จะเดินไปตามกรรมวิบากของตน ที่ได้กระทำไว้ ทุกชีวิตล้วนมีกรรมเป็นเครื่องลิขิต อดีตกรรมถ้ากรรมดีเสวย ปัจจุบันกรรมสร้างกรรมชั่ว ย่อมลบล้าง อดีตกรรม กรรมแห่งอกุศล วิบากตน ปัจจุบันสร้างกรรมดีย่อมพดุง เรื่องกฎแห่งกรรมถ้าเป็นชาวพุทธแล้ว เขาถือว่าเป็นกฎแห่งปัจจตัง ผู้ที่ต้องรู้ต้องทำเอง รู้เอง ถึงเอง แล้วจึงจะเข้าใจ นักบุญ การทำบุญก็ดี การทำสิ่งใดก็ดี ถ้าเป็นการทำตนให้ละทิฏฐิมานะ ทำเพื่อให้จิตเบิกบาน ย่อมเสวยบุญนั้นในปรภพ มนุษย์ทุกวันนี้ทำแบบมีกิเลส ดังนั้นบางคนนึกว่า เขาสร้างโบสถ์เป็นหลังๆ แล้วเขาจะไปสวรรค์หรือเปล่า เขาตายไปอาจจะต้องตกนรก เพราะอะไรเล่า เพราะถ้าเขาสร้างด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ เป็นการทำเพื่อเอาบุญบังหน้า ในการเสวยความสุขส่วนตัวก็มี บางคนอาจเรียกได้ว่า หน้าเนื้อใจเสือ คือข้างหน้าเป็นนักบุญ ข้างหลังเป็นนักปล้น ละความตระหนี่มีสุข ดังนั้นบุญที่เขาทำนี้เป็นสุข หากมาจากการก่อกรรม บุญนั้นจึงมีกระแสขึ้นน้อยกว่าบาป ที่เขาทำเอาไว้ หากมีใครเข้าใจคำว่าบุญนี้ดีแล้ว การทำบุญนี้จุดแรกในการทำ ก็เพื่อไม่ให้เรานี้เป็นคนตระหนี่ รู้จักเสียสละ เพื่อความสุขของผู้อื่น ธรรมดาเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อมีทุกข์ก็ควรจะทุกข์ด้วย เมื่อมีความสุขก็ควรสุขด้วยกัน อย่าเอาเปรียบเทวดา ในการทำบุญ สิ่งที่จะได้ก็คือ ระวังเราผู้เป็นมนุษย์ เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนี้จะเป็นมงคล ทำให้จิตใจเบิกบานดีนี่ คือการเสวยผลแห่งบุญในปัจจุบัน ทีนี้การทำบุญเพื่อจะเอาผลตอบแทนนั้น มนุษย์นี้ออกจะเอาเปรียบเทวดา ทำบุญครั้งใด ก็ปรารถนาเอาวิมานหนึ่งหลังสองหลัง การทำบุญแบบนี้เรียกว่าทำเพราะหวังผลตอบแทนด้วยความโลภ บุญนั้นก็ย่อมจะไม่มีผล ท่านอย่าลืมว่าในโลกวิญญาณ เขามีกระแสทิพย์รับทราบ ในการทำของมนุษย์แต่ละบุคคล เขามีห้องเก็บแห่งหนึ่ง อันเป็นที่เก็บบุญและบาปของใครต่อใคร และของเรื่องราวนั้นๆ กรรมของใครก็จะติดตามความเคลื่อนไหวของคนคนนั้น ไปตลอดระหว่างที่เขายังไม่สิ้นอายุขัย บุญบริสุทธิ์ การที่สอนให้ทำบุญโดยไม่ปรารถนานั้น ก็เพื่อให้กระแสบุญนั้นบริสุทธิ์เป็นขั้นที่หนึ่ง จะได้ตามให้ผลทันในปัจจุบันชาติ แต่ถ้าตามไม่ทันในปัจจุบันชาติ ก็ติดตามไปเสวยผลในปรภพ เมื่อสิ้นอายุไขจากโลกมนุษย์ไป ฉะนั้นเขาจึงสอน ไม่ให้ทำบุญเอาหน้า ทำบุญอย่าหวังผลตอบแทน สิ่งดีที่ท่านทำย่อมได้รับสนองดีแน่นอน สั่งสมบารมี โดยเฉพาะ สำหรับนักปฏิบัติธรรมแล้ว การทำบุญทำทาน ย่อมเป็นการส่งเสริมการปฏิบัติจิต ให้บรรลุธรรมได้เร็วขึ้น เป็นบารมีอย่างหนึ่ง ในบารมี10 ทัศที่ต้องสั่งสม เพื่อให้สำเร็จมรรคผลนิพพาน เมตตาบารมี การทำบุญให้ทาน เพียงแต่เรียกว่าทานบารมี หากบำเพ็ญสมาธิจิต จนได้ญาณบารมี และโดยเฉพาะการบำเพ็ญทุกอย่างนั้น ถ้าท่านให้โดยไม่มีเจตนาแห่งการให้ ให้สักแต่ว่าให้ เขาท่านก็ย่อมได้กุศล เรียกว่าไม่มาก และทัศนคติของอาตมาว่า การบำเพ็ญเมตตาบารมี ให้ภาวนาบารมีนั้น ได้กุศลกรรมกว่าการให้ทาน แผ่เมตตาจิต ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสำลิดผลนั้น เกิดจากกรรม3อย่าง คือมโนกรรมเป็นใหญ่ แล้วค่อยแสดงออกทางวจีกรรม หรือกายกรรมที่เป็นรูป การบำเพ็ญสมาธิจิตเป็นกุศลดีกว่า เพราะว่าการแผ่เมตตา1ครั้ง ได้กุศลมากกว่าครั้ง ขณะจิตที่แผ่เมตตานั้น จะเกิดอารมณ์แจ่มใส สรรพสัตว์ไม่มีโทษภัย ตัวท่านก็ไม่มีโทษภัย ฉะนั้นเขาจึงว่านามธรรมมีความสำคัญกว่า ประโยชน์จากการฝึกจิต ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน จนมีสมาธิแน่วแน่ เมื่อจิตนิ่งก็รู้ว่าตน เริ่มพิจารณาตน รู้ตนเองได้ ปัญญาก็เกิดขึ้น ปัญญานี้เรียกว่า ปัญญาภายในจากจิตวิญญาณ ซึ่งเราจะใช้ปัญญานี้ได้แน่นอน เมื่อเกิดมีปัญหาขึ้นในชีวิต ตลอดระยะเวลาอันยาวนานข้างหน้า นี่คือประโยชน์ของการฝึกจิต และคุณของสมาธิยังเป็นพลังป้องกัน ไม่ให้เกิดโรคภัยเจ็บป่วยได้ กล่าวคือ การบำเพ็ญจิต จนจิตสงบนิ่งแล้ว ระบบต่างๆทางประสาท จะได้รับการพักผ่อน เป็นการปรับธาตุในกาย ให้เกิดพลังจิตเข้มแข็ง กายเนื้อก็จะแข็งแรง กระชุ่มกระชวยด้วย โลหิตในร่างกายจะหมุนเวียน ความตึงเครียดตามร่างกาย และประสาทต่างๆจะผ่อนคลายเป็นปกติ โรคต่างๆจะลดน้อยลง โดยเฉพาะผู้ที่ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง หากป่วยก็หายป่วยได้ด้วยการฝึกจิตและเดินจงกรม